สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตเหรียญลูน่าหน่อยนะครับผม ก็น่าจะลงมาอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้บิตคอยน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังจัดตารางฝึกนักเรียนอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเลยตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงเช้านะครับผม ก็ยังเหลืออีกหลายเคส แต่ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การพูดถึงราคาของผมก็คือเป็นการสมมติอธิษฐานนะครับ เป็นการคาดเดาของผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไรนะครับ บิตคอยน์ก็ลงมาแล้วนะครับผมนะ ก็ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ อืม เนี่ยที่ผมพยายามทำให้ทุกคนดูอยู่นะครับ ทั้งๆที่มันขึ้นไป สองหมื่น กว่านะครับ ก็ด่านแรกนะครับ อย่าให้หลุดแต่แถวโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ของก่อนหน้านี้ แต่ถ้าดูแบบนี้แล้วก็ระมัดระวังไว้นะครับ จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ได้หรือไม่ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ได้หรือไม่นะ ก็อย่าหลุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อาจจะจิ้มลงมาแบบ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ก็ได้ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าเราเอาฐาน สองหมื่น นะครับ สมมติว่าเราเอาฐาน สองหมื่น ฐาน สองหมื่น นะครับ เราลองลบกับ ตอนนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ลงประมาณเท่านี้ สามสี่ร้อย แต่ถ้าเกิดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลบประมาณ สองพัน ดอล เพื่อนๆต้องเอา สองหมื่น ลบ สองพัน ดอล จะเหลือเท่าไหร่ ถ้า ถ้าตลาด สองหมื่น สองหมื่น ดอลลาร์ เทียบกับราคาตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไปลบกับ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะย่อลงมาเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนั้นเลย ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะลงลึกอีกหรือไม่นะครับ ก็ลงมาแต่แถวโซน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับ ก็หวังว่าจะ rebound ขึ้นได้ แต่ตัวของ ยู เอส ดี ซี นะครับ ตอนนี้ก็บาท สิบสี่ แล้วนะครับ ผมก็บอก อ่า ในกลุ่มก็พูดคุยกัน ผมพูดคุยว่าเนี่ยมีโอกาสระหว่างนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่มันจะพุ่งไปหลัก สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ ตอนที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันมีโอกาสไปบาทห้าสิบ แต่มันพุ่งไป สอง บาทกว่านะครับ เกือบ สาม บาท ทีนี้แล้ว ผมคิดว่ามันมีโอกาสนะครับ ที่จะลงมาทำฐานใหม่นะครับ ลงมาหาโซนนี้เลยนะครับ ผมคิดว่านี่คือผมเดานะครับ มันไม่ลงมาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆลองหาดูแล้วกันว่าราคาไหนที่เพื่อนๆจะเข้านะครับ แต่ราคาลงทุนในลูน่าเนี่ยเป็นความเสี่ยงสูงมากกว่าตัวอื่นๆนะครับ เพื่อนๆ อันนั้นผมไม่รู้ว่ามันเสี่ยงแบบไหนนะครับ อ่า ประมาณนี้ ถ้าหลุดก็น่าจะเป็นลักษณะแพทเทิร์นเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ท้ายถุงตรงนี้อย่าหลุดนะ ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้าศูนย์ นะครับ อืมหนึ่งชั่วโมงเช่นกันครับหนึ่งชั่วโมงก็เนี่ยแนวรับจิตวิทยานะครับก็สามศูนย์ นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามศูนย์กลมๆส่วนตัวของ เอ พี อี Luna ก็หลุดแล้วนะครับอ่า Ethereum เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมใช่เว็บใช่เว็บไม่ทำรูใหม่แล้วเรียบร้อยครับหลุดเรียบร้อยแล้วนะครับเกินตามคาดนะครับไม่ใช่เกินคาด นะหลุดแล้วนะครับ Ethereum หยุดแล้วนะครับ Ethereum หลุดน่าจะมามองประมาณสักห้าร้อยหกร้อยนะครับในมุมมองส่วนตัว นะครับเขาไม่เป็นไรนะครับก็คนไหนจอด sell ก็ดีใจด้วยนะครับผม ตามคาดเลยนะครับ โอเคตัวของ Bitcoin ผมเองก็ ลึกๆนะครับลึกๆก็ถ้าผมดู time frame ของ สามเดือนเนี่ย ก็ระวังระวังไว้นะครับ เก้าพัน นะครับผม ส่วนตัวของ ยู แอล ดี ซี นะครับ สองหมื่นแปด เนี่ยแนวรับนี้นะครับสิ่งที่ต้องเจอนะครับประมาณสักสองสี่เนี่ยสองหมื่นสี่ต้องรับมาอยู่นะครับถ้ารับมาอยู่ก็ต้องมาเล่นอยู่กรอบนี้ต่อไปนะครับแต่แถวโซนล่างๆเนี่ยแต่แถวหลักหลักหนึ่งแล้วกันคือ คือหลุดสองศูนย์ศูนย์แล้วกันนะครับคือสองหมื่นนะครับอาจจะเป็นแท่งแดงมาก็ได้โอเคครับคลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับผมก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับอาจจะไม่ได้อัปเดตทุกตัวเพราะเพราะไม่รู้จะอัปเดตตัวไหนเหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าเทรดกันแต่ไหนผมรู้จักก็ไม่กี่ตัวนะครับผมนะก็ตอนนี้เราเทรดถ้าเกิดเราเทรดสั้นๆนะครับก็จะ swing trade นะครับแต่ถ้าเกิดเทรดถือยาวเนี่ยตอนนี้เราต้องต้องรอก่อนน่าจะเก็บเงินสดไว้ก่อนมากกว่านะครับผม เอ่อตัว เอ ดี เอ ก็ลงทุกทุกทุกตัวเขาลงอะนะครับไม่รู้จะพูดตัวไหนนะครับแต่ปัญหาคือ Bitcoin เราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนนะครับดังนั้นแล้วเราสายลงทุนเราก็ต้องหาโอกาสไปตลอดนะครับ โอเคก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมเออโอ้มีตัวหนึ่ง เอ พี อี เพื่อนๆถามในไลน์กลุ่ม นะครับก็ ตอนนั้นมันอยู่ประมาณสักโซนนี้นะครับโซนข้างบน ก็มีโอกาสนะครับ เอส หนึ่ง เนี่ย เนี่ยตอนนั้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันย่อลงมาโซนนี้ นะ เอส หนึ่ง ก็ประมาณสัก สี่จุดเก้า เอาเป็นว่า สี่จุดเก้า สี่จุดแปด ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงฐานก่อตัวตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรับอีกสักครั้งหนึ่งที่จะวนเวียนมาเพราะตามเทรนด์หนึ่งก็ลงมาลงมากี่วันนะครับหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันแล้วก็ลากไปแท่งเดียวไม่ผ่านนะครับดังนั้นแล้วก็ต้องถอยลงมาสักครึ่งแท่งอย่างน้อยสัก สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด แนวนี้ นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวตาราง โอมีประมาณเกือบ ยี่สิบคนนะครับคนละประมาณเป็นสิบนาทีนะครับก็หลายชั่วโมงอยู่ ยังไงมาอัปเดตกันใหม่ นะครับก็ย้ำไม่ใช่เป็นคลิปที่นำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟิวเจอร์หรือเหรียญไหนก็แล้วแต่จะเป็นความเสี่ยงมากๆทุกคนต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาโทษใครนะครับผมเพราะผมเป็นเพียงแค่เอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ทราบถึงแม้ว่าทุกคนดูอยู่แล้วนะครับแต่ก็เราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง Bitcoin นะครับก็เป็นที่รู้กันว่าทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยมันชอบทุบนะครับมันชอบทุบทุบจนเละเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ ชอบทุบก่อนนะครับ ถ้าเหมือนกับเด็กนักเรียนนะครับ ไม่ไปโรงเรียนนะครับ ผมวันจันทร์จะไม่ไปครับ ผู้ปกครองต้องตีก่อนนะครับ ตีให้เจ็บก่อนนะครับวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ต้องไปโรงเรียนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ หวังว่าจะไม่หลุดโลเดิมนะครับ แต่ในใจลึกๆก็ ภาวะเสียวๆนะครับ ว่า บิตคอยน์ จะลงมาที่แถวๆ เก้าพัน ดอลลาร์ นะครับ อันนี้มองถึงภาวะการเงินนะครับ โอเค อาจจะดึงขึ้นกลับก็ได้ มึนๆงงๆแล้วนะครับคืนนี้ ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับ